เออเอาอันนั้นไม่หยัง
เอาว่าจังไดโชเฟอร์ใหม่
อันนี้ไม่หยัง
นี่เลขรถ
เออ
เออเลขอันนี้ดิ
เอาเลข อันนี้
นี่เบรกวะ
เบรกว่ะ
เออเบรกบ่น่าจะเป็นคันเร่งที่บ่นี่
ว่าคันเร่ง เออ
โอ้
มัน
คันเร่ง
ย
โอ้คันเร่ง
ตัวตัวน้อยๆนี่นะ
นี่วะ
อันน้อยๆอยู่ลุ่มนี่นะตัว
น้อยน้อยๆนั้นอยู่ภาคนั้นไปภาคนั้น
เออนี่
ไปภาคนั้น
นี่วะ
อย่าฟ้าอย่าฟ้า
อันนี้น้อยไม่หยัง
แนวปั๊บนะเด้อ
อันนี้มันยัง
แนวปั๊บตัวข้างหลังนะเด้อ
อันนี้มันยัง
เอออันนี้เนาะอันนี้อันนี้เป็นแนวปั๊บตัวข้างหลังเนาะ
แนวปั๊บตัวข้างหลังเออเอาเวลาเหยียบ
เออลองมา
อันนี้จะเป็นเบรกนี่เห็นปะ
อันไหนอันนี้เบรก
ตัวนี้เบรกมือตัวนี้
เออเบรกมือเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้เด้นะมันแกะ
ตัวนี้ อันนี้ดิ
อันนี้คันเร่งบ่
คาด
คาดแหละ
เออคาด
ครับ
อันนี้เบรกมือ
เรียบตาว่ามา
อันนี้เบรกมือบ่แล้วตัวนี้นี่นะ
เออเบรกมือ นี่ตัวยกอันนี้ขึ้นนี่เลย
ยกอันไหน
นี่ยกอันนี้
ยกอันนี้
ตัวยกข้างหลังกันนี้
เออ เออตัวนี้ตัวนี้เหยียบนะโยกข้างหลังขึ้น
เหยียบ เออ อืมเดี๋ยวเหยียบนะมีสองระบบดอกตัวนี้
อันนี้เนี่ยนะ
มาฉีดนะตารถตัวเนี้ย
เออลองไต่เบิ้งดูไต่เบิ้งดูอ๋อไต่เบิ้งไต่เบิ้งเนี่ยไต่ตาไต่ยังไง
ไปเลี้ยว โอ้พี่
เด้อ
ไปเลี้ยวมาหยอกกระเสือนเป็นเล็กจับ
ซูเปอร์
มีแก่แก่อยู่ตัวไหนแก่
ซูเปอร์ โชเฟอร์ใหม่สตาร์ทรถให้เบิ่งเด้อ
นี่ได้
แก่อยู่ใส่แก่
นี่
ลองบีบมึงดู
มันโมเมนต์ตัวนี้นะว่าหยอกกระเสือพี่แกน่ะเด้
เออ อยู่ใส่เออ
นี่ เห็นหูมันอยู่ไปตายครับ
เอออยู่ใส่ใต้ตาตัวไหน
เดี๋ยวตาย
อันนั้นเลี้ยว
โอ้ยไปขอทาง
และมันยืนน้ำกันนี่แหละเล่นหมุนเล่นลุ้นหมุน
เออ อันนั้นมันบีบกันบ่
อืม
คันเร่งอยู่ใส่คันเร่ง
โอ้ยกันเร่งกันนี่ดิ
เอา
คันเร่งตัวไหนเอา
เร่ง
เบื้องเดียวอยู่เบื้องคันเร่งอยู่เบื้องเดียว
โอ้ เออ
คันเร่งตัวไหนเอา
คันเร่งเนาะโอ้นี่แหละคันเร่งนะ
เออ
ตัวไหน
นี่
ตัวนั้น
ตัวเบื้องซ้ายเออเบื้องซ้ายตัวนี้
เออเบื้องซ้ายเออเบื้องซ้าย
เออ
นี่
เออตัวนั้นเหยียบมึงดู
เออนี่
ลองสตาร์ทดูแล้วเล็งมึงดูเป็นยังไง
เหยียบเหยียบเหยียบเบิ้งเหยียบจำจำเหยียบอย่างจำเหยียบจำจำจำก้อนนั้นจำจนจึกเลย
ให้มันให้มันเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้มันสตาร์ทให้มันสตาร์ท
เออ เหยียบสตาร์ทสตาร์ท เดี๋ยวเลยบอกไงเอาสตาร์ทเลยสตาร์ทวางวางเล็งดูแบบนี้เหยียบคันเร่งตัวไหน
คันเร่งอันนี้อันคาดมัน
เออ
นี่พี่
อะไร
เร่ง
เออคัน
คันเร่ง
อันนั้นอันนั้นคาด
เร่งเอา เร่ง
เอออันนี้ไม่อย่าง
คาด
คาดอันนั้นนี่
เออ อันนั้นโอ้อันนี้คาดอันนี้คันเร่ง
เออเอออันนี้ก็เล็งอันคือพอเล็งมันนะ
อ๋อพี่คันเร่งอ่ะเนี่ย
เออ
ว่ามันต้องปลุกจังไงล่ะวะ
บ่แม่นตัวนี้บ่แม่นคันเร่งตัวนี้นี่
อันนี้โอ้ไฟจับอันนั้นคือสิ
ไปจับนั้นซะบ่เดี๋ยวเบิ่งนะเจ้าเจ้าเบิ่งไว้เย็นเบิ่งนะจะวางไหมตัวนี้
เออการันตีมันตัวนี้ความการันตีวินมันโอ้ย
คันเร่งคันเร่ง
แรง
ตัวตัวนี้เบรกมือบ่นี่
เด็ก
ว้าวเบรกมือเอาเอาเอา
เออ เฮ้ย
ดักไปบรรทัดเด้อแก่แล้ว
เอา ตำนี้เนาะ
เออหูมาแล้วได้ขึ้นมานี่
จบบบานแล้วซูเปอร์นะ
ยังยังยังมาเรียกอีก